สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอ้าววันนี้ผมมาส่งพระนะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้มีบ้านเดียวนะครับอ่ารอบส่งนี่ตกค้างนะท่านผู้ชมนะนี่ครับมีบ้านเดียวนะครับวันนี้นะ ส่งไปกรุงเทพมหานครนะครับลูกค้าประจำผมนะครับ มาดูรายการแรกนะครับ นี่ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับเป็นพิมพ์แขนเล็กนะครับด้านหลังนี่โอ้โหยันเต็มแผ่นเลยท่านผู้ชมลักษณะตัวหนังสือนี่เพียบเลยนะครับนี่คาถาเพียบเลยนะรุ่นนี้นี่นะครับนักสะสมนักเล่นนะครับให้การยอมรับนับถือนะครับ ผู้ที่นะครับเชื่อในพุทธคุณนะครับต่างยอมรับนับถือรุ่นนี้มากนะครับเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับสภาพแบบนี้ถือว่าสวยแชมป์เลยครับสวยแล้วนะครับไม่ได้ใช้เลยนะครับ ห่วงจรีลีประมาณนี้แหละนะครับอ่ะดูเรื่อยๆนะครับ ส่วนรายการนี้นะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับชั่วโมงนี้นะครับโอ้โหร้อนแรงไม่มีหยุดนะครับเป็นรุ่นคุ้มภัยนะรุ่นนี้นะครับเห็นไหมครับ ครบเจ็ดรอบอายุแปดสิบสี่ปีหลังปีละกาหรือว่าปีไก่นะซึ่งว่าผมนี่ให้หมายเลขหนึ่งเลยนะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นสายหลวงพ่อปานเนื้อดินนี่นะครับก็พิมพ์ไก่ก็เบอร์หนึ่งเลยไก่ตัวผู้นี่หากินเก่งนะท่านผู้ชมนะนะครับหนาหนาเนี่ยนะรุ่นนี้นะเป็นลักษณะเนื้อทองฝาบาทนะครับ แบบนี้ ผิวแชมป์เลยนะครับแบบนี้แดงแป๊ดเลยนะเป็นลักษณะเนื้อทองแดงนะครับผิวไฟนะแบบนี้เลยนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับรุ่นนี้ยอดนิยมนะท่านผู้ชมนะไม่ได้ใช้เลยสวยมากเหรียญนี้ตอกพุทธตอกยันพุทธไว้บริเวณนี้นะครับ ส่วนรายการนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับลักษณะภาวนานะท่านผู้ชมหลังพระศิวลีนะครับนี่ขวัญถุงของขวัญนะครับไม่ค่อยพบเจอนะครับไปอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแบ่งปันที่ดูพระเล็กๆน้อยๆด้วยนะท่านผู้ชมนะครับชุดนี้ถ้าเป็นเหรียญยอดนิยมนี่หรือว่าเหรียญที่ผมออก อ่าที่เพจที่ผมสร้างขึ้นท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพให้ท่านนะครับส่วนราคานะครับไม่มีราคาที่ตายตัวแน่นอนนะครับท่านต้องกะเกณฑ์เอานะราคาไหนก็แล้วแต่ที่ผมให้ไปหากท่านพอใจท่านปิดได้เลยนะนะท่านผู้ชมนะแต่ถ้าท่านอาจจะว่ามองว่าอาจจะราคาสูงไปหรือว่าท่านอาจจะไม่ยังไม่ชอบราคาที่ท่านก็สามารถจะต่อรองได้นะครับแต่อย่าลืมว่านะครับระหว่างที่ท่านต่อรองนะครับหรือระหว่างที่ท่านพูดคุยก็จะมีหลายท่านหลังไมค์อยู่นะครับผมจะให้สิทธิ์นะครับท่านที่นะครับปิดแล้วเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะอาจจะต่อรองเสร็จปุ๊บ อาจจะคุยอยู่แต่ว่าเงียบไปอย่างนี้ผมก็ยังไม่ได้ให้ท่านนะครับท่านก็ยังมีสิทธิ์เฉยๆนะแต่ว่าผมก็จะให้สมมติว่าท่านอีกท่านหนึ่งติดต่อมาสูสีกันเขาบอกปิดครับเลยเนี่ยผมก็ให้เลยท่านผู้ชมนะเพราะว่าผมก็จำเป็นจะต้องนะครับ ให้นะครับท่านที่นะครับปิดเท่านั้นนะครับ ปิดแล้วก็โอนเข้ามานะท่านผู้ชมนะก็จะเป็นประมาณนั้นผมจะไม่เสียโอกาสท่านอื่นก็จะไม่เสียโอกาสนะครับถ้าท่านผมรอท่านสมมติว่าผมรอท่านเดียวอย่างเงี้ยผมรอตั้งนานอย่างเงี้ยถ้าเกิดผมไม่ได้ซื้อขายผมก็เสียโอกาสนะท่านผู้ชมนะอีกท่านหนึ่งก็เสียโอกาสนะครับเผื่อคนอยากได้นี่พระเครื่องนี่ใจเขาใจเราเนาะท่านผู้ชมเนาะโอเคนะท่านผู้ชมนะเอามาดูทิกดูรุ่นนี้นะครับอขอขยายนะท่านผู้ชมนะเหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับลักษณะนี้นะครับ เขาเรียกว่าเนื้ออัปปาก้าพิมพ์แขนเล็กดูอย่างไรพิมพ์แขนเล็กดูตรงไหน นี่บริเวณนี้แขนท่านจะเล็กเรียวขออนุญาตพูดง่ายๆนะท่านผู้ชมนี่เขาเรียกว่าพิมพ์แขนเล็กเป็นลักษณะเนื้ออัปปาก้านะท่านผู้ชมนะถ้ามาดูครับผมเอียงแสงนิดนึงนะครับนี่นี่นี่เมื่อกี้ผมทำคลิปแบ่งปันความรู้แล้วแต่ว่าไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่หรอกนะครับเพราะรุ่นนี้นี่ดูตำหนิไม่ได้นะครับรุ่นนี้ต้องดูธรรมชาติของพระนะเนื้ออัปปาก้าปีพศสองพันห้าร้อยครับท่านจะดูพิมพ์ท่านจะดูพระลักษณะนี้ได้ถ้าท่านพูดง่ายๆว่าท่านต้องมี basic ของพระเหรียญนะครับ basic พระเหรียญคืออะไร basic ของพระเหรียญนี่ก็ คือความคมความชัดนะครับการแกะบล็อกแม่พิมพ์นะครับและท่านต้องทราบนะครับถ้าจะลึกไปกว่านั้นท่านต้องทราบวิธีการผลิตนะครับวิธีการผลิตของเหรียญนี่นะครับเหรียญปั๊มวิธีการผลิตก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับอย่างแบบนี้ก็นะครับเห็นไหมครับอย่างเราไปเจอแบบนี้นะท่านผู้ชมนะนะครับ เราก็จะเห็นธรรมชาติแล้วเห็นไหมครับผมบอกให้ท่านดูธรรมชาตินะครับโดยส่วนตัวผมนี่ ตอนซื้ออยู่ที่สนามนี่ผมก็มองดูจากตาเปล่านี่ก็แท้เลยนะครับเพราะว่าผมเคยผ่านรุ่นนี้มาเยอะนะครับแล้วก็ผมดูประสบการณ์ในการเดินสนามก็พอสมควรนะท่านผู้ชมเนาะอันไหนที่ผมทราบก็จะแจ้งเลยตรงไปตรงมาเลยอันไหนไม่ทราบก็บอกไม่ทราบท่านผู้ชมนะนะครับไม่เหนือบ่ากว่าแรงครับไม่มีรับลมคมในไม่มีคมในฝักนะท่านผู้ชมนะอันไหนทราบก็บอกเลยเราก็ต้องการสร้างชื่อของเราเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะนะครับเพราะว่าเราลงในแพลตฟอร์มนี่แพลตฟอร์มทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นช่องสีฟ้าช่องสีแดงก็จะถือว่าเป็นอมตะเช่นกันนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะท่านผู้ชมนะอ้าวเห็นไหมครับ แบบนี้พิมพ์แขนเล็กนะครับพิมพ์แขนเล็กเนื้อปากก้านะครับสร้างนี่ รวมๆกันกับเนื้อดินเนื้ออะไรก็แล้วแต่เป็นล้านองค์นะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นพระที่ทำบุญใหญ่ของประเทศเลยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ มีการอาราธนานิมนต์พระเกจิทั่วฟ้าแผ่นดินไทยนี่มาปลุกเสกยิ่งใหญ่เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับชนวนมวลสารจากพระเกจิชื่อดังจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นำมาผสมในรุ่นนี้ด้วยนะครับเห็นไหมครับนี่แบบนี้คือการรีดแผ่นโลหะไม่สมบูรณ์นะครับนั่นก็หมายความว่านะครับในการที่จะรีดแผ่นโลหะเขาก็ต้องนำลักษณะผสมเนื้อโลหะก่อนลักษณะนี้เป็นอัปปาก้านะอัปปาก้าเสร็จในสูตรของผสมก็จะมีส่วนผสม ในสูตรของอัปปาก้าด้วยท่านผู้ชมไปดูใน เน็ตได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะเห็นเห็นไหมครับแบบนี้คือเนื้อโลหะไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็จะกลายเป็นธรรมชาติของพระแท้นะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เห็นไหมครับ เนื้อโลหะนี่ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับบางสิ่งบางอย่างนี่ของศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับบางอย่างเขาเรียกว่าหลอมไม่ละลายก็มีเห็นไหมครับท่านก็เห็นกับตาท่านแหละครับแบบนี้เลยก็ถือว่าเป็นธรรมชาติของพระแท้เห็นไหมครับแบบนี้เราก็ดูธรรมชาตินี่แบบนี้ก็มีโอกาสแท้แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมเห็นไหมครับการรีดแผ่นโลหะแบบนี้ และจดจำผิวแม่นๆนะรุ่นนี้นะท่านผู้ชมนี่นี่จดจำผิวแม่นๆเห็นไหมครับซื้อคนละล้านนะผมซื้อคนละล้านอ่าที่สำคัญพลิกดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังแบบนี้ลักษณะแบบนี้จะหายากนะครับ นี่พิมพ์แขนเล็กหลังยันชิดหลังยันอุตัวนี้อุที่ชี้ฟ้าขึ้นไปด้านบนเนี่ยจะชิดขอบตรงนี้เขาเรียกว่าหลังยันชิด ลักษณะนี้ตัวหนังสือจะอวบอ้วนแล้วก็ตัวยันจะใหญ่เห็นไหมครับ นี่นะครับท่านดูเป็นท่านมีโอกาสไปเอี่ยวในพระรุ่นนี้เกือบ สามสี่ร้อยล้านนะท่านผู้ชมนะตกเฉลี่ยองค์ละสี่ร้อยบวกลบอ่ะสวยๆนะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมครับนี่ยันจะชิดนะแบบนี้นะครับผมมีเวลาไม่เยอะท่านผู้ชมมาดูพิมพ์แขนเล็กแล้วก็ เหมือนกันกับเมื่อกี้นี่เห็นไหมครับ ยันอันนี้ไม่ชิดเห็นไหมยันแบบนี้ไม่ชิด เนี่ยยันนี่จะจะผอมตัวหนังสือจะผอมด้านบนก็ไม่ชิดมาดูตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ อวบอ้วนชิดแบบนี้ไม่มีราคากลางนะครับเพราะว่าพระหายากส่วนตัวผมได้แค่ ส่วนตัวผมได้เพียงแค่เหรียญเดียวนะผมรีบโอ้ท่านผู้ชมเอาต่อไปนะครับ อ่ารุ่นนี้ดูอย่างไรนะท่านผู้ชมอ้าวผมลืมแถมให้เผื่อท่านพลาดคลิปนั้นนะครับ ลักษณะนี้โปรดสังเกตนะผมให้ทิกนะครับห่วงรุ่นนี้จะเป็นห่วงลักษณะลีลีเหมือนไข่ไก่ส่องเข้าไปจะมีลักษณะรอยกลึงนะท่านผู้ชม ส่องเข้าไปจะมีลักษณะรอยกลึงที่ห่วงนะครับ จะประมาณนี้แหละอ่าเห็นไหมครับห่วงจะลีลีเหมือนไข่ไก่นี่นี่นี่แบบนี้นะอ่ามีแสงแดดเข้ามาแล้วผมอัดในรถแหละเห็นไหมอีกอีกอีกเหรียญหนึ่งใช่ไหม เห็นไหมครับลีลีเหมือนไข่ไก่เห็นไหมครับนี่นี่นี่แบบนี้เลยเห็นไหม นี่ท่านผู้ชมนี่จดจำนะครับต้องสังเกตนะครับเล่นพระต้องสังเกตนะ ก็เหมือนกับเล่นเกมจับผิดแหละครับก็ต้องเห็นพระพอสมควรนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าพระเก๊พระเลียนแบบก็ออกมาเยอะพอสมควรแหละครับเห็นไหมครับห่วงลีลีเหมือนไข่ไก่พลิกดูด้านข้างเนื้ออัปปาก้านี่ฉีกไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉีกไปแล้ว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างต่ำๆนะท่านผู้ชมนะฉีกเยอะๆนะครับ ถ้าฉีกเยอะนั่นแสดงว่าพระมีความแน่นความตึงความแน่นความตึงนั้นก็เกิดมาจากการปั๊มอย่างรุนแรงการปั๊มอย่างรุนแรงนั่นก็คือการปั๊มในบล็อกแท้ๆนะครับถ้าเป็นบล็อกที่เลียนแบบออกมาปั๊มแรงก็เรียบร้อยครับบล็อกแตกนะท่านผู้ชมนะเอาผมปล่อยวิชานิดหน่อยนะท่านผู้ชมอ่ะแบบนี้แท้ดูง่ายทั้งสองเหรียญเหรียญนี้ไปอยู่กรุงเทพเหรียญนี้ของผมนะครับ เหรียญนี้หายากนะยันแบบนี้นะครับเขาเรียกว่ายันใหญ่ยันชิดเนี่ยเห็นไหมครับ นี่เป็นพิมพ์แขนเล็กมาดูต่อไปนะครับแบบนี้เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ นี่เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกแบบนี้เป็นปีไก่หรือว่าปีละกานะครับรุ่นคุ้มภัยนะ นี่หนาหนาปึ๊กๆหน่อยนะครับหนาหนาปึ๊กๆหน่อยนะรุ่นนี้นะครับแบบนี้ก็ไปอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ พี่ชายท่านนี้เป็นลูกค้าประจำผมนะครับท่านผู้ชมนะติดต่อเข้ามาแล้วก็ปิดรวดเร็วมากนะหลังไมค์รุ่นนี้มีคนสอบถามผมเยอะแต่ท่านนี้ปิดเร็วกว่านะครับแล้วก็เป็นลูกค้าประจำเชื่อถือได้นะครับ ครบเจ็ดรอบอายุแปดสิบสี่ปีนะครับนี่ครับนี่สร้างไม่เยอะนะสร้างนี่ปีละ สามพัน กว่าเหรียญนะครับปีละ สามพัน กว่าเหรียญนะครับอันนี้ปีไก่ก็ถือว่ายอดนิยมเลยอย่างพระสายหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเป็นเนื้อดินนี่ก็พิมพ์ไก่ก็เบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะอ่ะโอเคนะครับต่อไปก็เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกลักษณะนี้เป็นลักษณะเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับแดงแป๊ดเลยครับสวยมากนะท่านผู้ชมนะ ตอกลักษณะตัวพุทธบริเวณนี้นะครับตอกตัวพุทธบริเวณนี้นะท่านผู้ชมนะแบบนี้คือทองแดงผิวไฟทองแดงผิวไฟคือทองแดงที่ไม่ได้ไปกระไหลทองไม่ได้ไปลมมันปูไม่ได้ไปลมดำนะครับไม่ได้ไปไปกระไหลทองรองนิกเกิลเขาเรียกว่าทองแดงผิวไฟอ่ะแบ่งวิชาเล็กๆน้อยๆนะครับแบบนี้แท้ดูง่ายมีกล่องมาด้วยนะครับแบบนี้สวยงามมากนะครับนี่ยอดนิยมเลยนะครับแบบนี้นะรายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับแบบนี้เป็นลักษณะหลวงปู่ภาวนาคาถานะครับให้ลูกศิษย์ลูกหาที่นำไปใช้นี่เกิดนะครับความโชคดีเกิดความมีชัยเกิดธรรมาค้าขายดีนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับขวัญถุงของขวัญพระศิวลีท่านก็เป็นพระแห่งความโชคดีอยู่แล้วนะครับแบบนี้เห็นไหมด้านล่างจะมีแม่นางกวัก เฝ้าถุงเงินถุงทองให้อีกนะครับด้านลักษณะซ้ายขวานะครับนะครับแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะณชายิตินะครับเห็นไหมตัวบนณชา นะชายีติก็เป็นพระคาถาของพระศิวลีนะท่านผู้ชมคาถาแห่งความโชคดีโชคลาภเนาะท่านผู้ชมเนาะโอเคนะครับแบบนี้ก็ดูง่ายเลยนะครับแบบนี้แท้ตั้งแต่ส่องแล้วนะท่านผู้ชมนะแบบนี้ก็ไปอยู่กรุงเทพมหานครนะครับดูง่ายๆนะครับแบบนี้นะ โอเคนะครับแบบนี้ก็ไปอยู่ที่กรุงเทพมหานครเป็นเหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับ นี่ครับด้านหลังนี่ก็จะเป็นลักษณะยันเล็กๆแต่ว่าพระไม่ได้ใช้เลยนะติดต่อมาหลายคนแต่ท่านนี้รวดเร็วกว่าครับตัดสินใจเร็วกว่าก็ได้เป็นเจ้าของระหว่างที่ท่านตัดสินใจอยู่ก็จะมีหลายท่านครับหลังไมค์มาเช่นกันนะครับผมจะให้คนที่ปิดแล้วโอนแล้วเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะส่วนรายการนี้ก็เป็นเนื้อลักษณะทองฝาบาทนะครับลักษณะหนาๆบึกๆหน่อยไปอยู่ที่กรุงเทพมหานครโอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกราบขอบคุณครับ